สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม แม็กโตโต้คาร์ครับ ช่วงนี้พบกับช่วงรถสวยโดนใจโดยแม็กโตโต้คาร์อากาศแบบนี้นะ ฝนตกตกแบบนี้หากระบะฟังก์ชันการใช้งานครบครบสักหนึ่งคันไม่ยากเลยถ้ามาที่โตออโต้คาร์ครับ กับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Smart Cab นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ Minor Change แล้วด้วยนะครับ หน้าหล่อเลยเห็นไหมอ่าแบบนี้นะครับผม ใครที่สนใจนะ กระบะใช้งานบอกเลยฟังก์ชันด้านในครบๆนะครับผมเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องเสียงต่างๆ ทุกอย่างพร้อมแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ และที่สำคัญนะ ตัวนี้เป็นกระบะที่สร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยนะครับผมเป็นตัว Prerunner ยกสูงนะ ไปกับคุณได้ทุกพื้นที่เลยทีเดียว กับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจติดต่อได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด นะครับ และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด สวัสดีครับ